สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูลูกตาลนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยโรงเรียนสุขสันต์ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูตาลจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมในโรงเรียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ
คุณครูตาลจะพาเด็กๆมารู้จักของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง แก้วน้ำ สอง แปรงสีฟัน สาม ผ้าเช็ดหน้า สี่ รองเท้านักเรียน และรองเท้าแตะค่ะ ห้า กระเป๋านักเรียน ต่อไปนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับของใช้ส่วนรวมค่ะ หนึ่ง กระดาน สอง โต๊ะเก้าอี้ สาม ถังขยะ สี่ ของเล่นในห้องเรียนก็เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวมในโรงเรียนกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูตาลก็จะมาให้ความรู้เด็กๆเพิ่มเติมในเรื่องการดูแลบริเวณโรงเรียนค่ะ เด็กๆลองมองดูในภาพนี้สิคะ ว่าเด็กในภาพเขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กในภาพนะคะ เขากำลังเก็บเศษขยะไปทิ้งลงในถังขยะค่ะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบริเวณภายในโรงเรียน โดยการเก็บขยะหรือเก็บเศษใบไม้แห้งทิ้งลงในถังขยะนะคะ แล้วในภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กในภาพเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กในภาพนะคะ เขากำลังเขียนกำแพงโรงเรียนอยู่ค่ะเด็กๆ เป็นสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติทำตามไหมคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติทำตามนะคะ เพราะว่าจะเป็นการทำลายข้าวของของโรงเรียนค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนรวม และการดูแลบริเวณโรงเรียนไปกันแล้วนะคะ คุณครูตาลก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดเล่มเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่สิ่งแวดล้อมขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ สิบหก ค่ะ เรื่องของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนรวม คำสั่งสนทนาจากภาพ ระบายสีส้มลงในรูปวงกลม ภาพของใช้ส่วนตัว และระบายสีฟ้าลงในรูปวงกลม ภาพของใช้ส่วนรวม มาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยนะคะ เด็กๆภาพแรกเป็นภาพแก้วน้ำ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นของใช้ส่วนตัว ให้เด็กๆระบายสีส้มนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพถังขยะสีน้ำเงิน เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นของใช้ส่วนรวม ให้เด็กๆระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพกระเป๋าสีเหลืองค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กระเป๋าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ให้เด็กๆระบายสีส้มค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพกระดาน เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กระดานเป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ ให้เด็กๆระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพโต๊ะค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โต๊ะเป็นของใช้ส่วนรวม ให้เด็กๆระบายสีฟ้าค่ะ ต่อไปเป็นภาพรองเท้าสีแดง เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนรวมหรือของใช้ส่วนตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ รองเท้าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ให้เด็กๆระบายสีส้มค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผ้าเช็ดหน้าเป็นของใช้ส่วนตัว ให้เด็กๆระบายสีส้มค่ะ ภาพสุดท้ายเป็นภาพแปรงสีฟันนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัว ให้เด็กๆระบายสีส้มค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ สิบเจ็ด เลยค่ะ เรื่องการดูแลบริเวณโรงเรียน คำสั่ง สนทนาจากภาพ และเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในรูปสี่เหลี่ยมของภาพการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับการดูแลบริเวณโรงเรียนได้ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพเด็กเขียนกำแพงโรงเรียน เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราไม่ควรปฏิบัตินะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพที่เด็กเก็บใบไม้แห้งอยู่ตรงหน้าเสาธง เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราควรปฏิบัติค่ะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพที่เด็กทิ้งขยะลงถัง เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราควรปฏิบัตินะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพที่เด็กเด็ดใบไม้เล่น เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติตามไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะจะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนค่ะ
เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูตาลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย